พี่ปุ้ย สวัสดีครับ กลับมาถึงไทยยังครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมา แกะของที่เพิ่งสั่งเมื่อ ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งมั้ง ของที่อยากได้มากที่สุดในตอนนี้ จริงๆอยากได้มานานแล้วเพราะชอบตั้งแต่เด็กแต่ว่า ได้สั่งมา เดี๋ยวมาลุ้นว่าคืออะไร แกะไงวะ ของสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับ ตอนดูการ์ตูนแล้วเคยมีของเล่นพี่สาวซื้อมาให้แล้วก็ เคย คิดว่ามันเหาะได้จริงก็เลยตอนขับรถเปิดหน้าต่างแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยคิดว่ามันจะบินตามเราแต่มันไม่บินตามมาแล้วมันก็หายไปเลย พอโตมาเรามีเงินเราก็เลยจะซื้อเองนะครับผม คลิปล่าสุดใครชวนเต้นผมให้ทุกคนเดา แต่ว่า Muon คือ import มาเลยนะครับ จากร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอย เจอแล้วก็เฮ้ยน้องคนนี้มีแววว่ะชอบที่เขาโพกผ้านะครับ ให้ทายมันคืออะไร ทารา Space Ranger Alpha Buzz Lightyear Action Figure นะครับผม อยากได้มาก ของ Pop Mart นะครับผมสั่งมา เพราะมันไม่มีหน้าร้าน แล้วเราชอบ Buzz Lightyear มาก เราชอบดู Toy Story ตั้งแต่เด็ก ชอบทุกภาค แล้วก็เคยคิดว่ามันจะมีชีวิตจริงนึกออกไหม เฮ้ย อย่าแท็กแม่นะ ใครพิมพ์อ่ะ อย่านะ ว้าว ดูดิ โอ้โหย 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 โอเคพอใจละ ได้ดูละเพราะฉะนั้นมีใครอยากซื้อต่อไหมครับ อยากเห็นแล้วเหรอแป๊บนึงนะ ผมมารอเวลานี้มากรอมาไลฟ์แกะให้ทุกคนดู โอ้ย ตัวเล็กกว่าที่คิด <laughs> นึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ ว้าว มันเหมือนในหนังเลยอะ ที่แบบไอตัว Buzz Lightyear มันอยู่ในกล่องที่แบบร้านขายแบบเนี้ยแล้วมันก็มีชีวิตอะเหมือนเลย อันนี้น่าจะเป็นไซส์เหมือนในหนังเลยนะเนี่ยผมว่า You got a friend in me โอ้ย คือ แถมมือมาเยอะทำไม ประเด็นอะ ผมไม่ชอบ เวลามันแถมอะไรมาเยอะอะพวกปั๊มมาอะแบบ พอมันใส่ได้แค่อย่างเดียวแล้วมันต้องเหลืออีกอย่างก็ไม่รู้ว่าจะไปใส่ตอนไหนนึกออกไหม ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามาแบบไม่ต้องใส่อะไรเลยแบบมาสวยๆอยู่แล้วน่าจะดี แป๊บนึงนะทุกคนพยายามแกะอยู่ ครบไม่ได้นะมีหลายหัว ขอโทษแทนพี่พิมพ์ด้วยนะครับ มุกไม่หายแล้วพี่ หยอก ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหย เฮ้ยตัวอย่างหนัก ตัวหนักมาก อี แป๊บนึงนะ โอ้ย ว้าว หอมไหมไม่เลยครับกลิ่นสีเยอะมาก คือถ้าผมรีวิวอย่างงี้เขาก็คงไม่ส่งให้อะเนาะเวลาอยากได้อะไรอะใช่ป่ะ <laughs> มันรีวิวตรงเกินไปป่ะ ทุกคนมันเจ๋งตรงไหนรู้ป่ะตรงด้านหลังอะมันแบบ ดูดิ มันพับได้ ส่วนข้อต่อขาก็ ขยับได้แค่นี้ แต่ detail สวยมากเลยอะแบบด้านหลังอะ ว้าว เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะแป๊บนึงนะ ขอตั้งไว้ก่อน คือมันแกะได้ไม่ใช่อะไร มันแกะได้ คือนี่เป็นหัวแรกนะครับที่มัน <laughs> แถมมา ทุกคนไม่ต้องตกใจ ไอหัวที่สองเนี่ย มันคือหัว คือถ้าใครได้ดู Buzz Lightyear ที่มันเป็นเวอร์ชั่นภาคแยกอ่ะ มันจะเป็นหน้านี้ ก่อนที่มันจะออกไปปฏิบัติการ เฮ้ย มันมีลูกหมาแถมมาด้วยไหมเนี่ย อ๋อ ไม่มีว่ะ แล้วก็หัวต่อไป เอ้ย ไม่ใช่หัวต่อไปอีกอันนึงมันจะเป็น หน้าเฉยๆ ไอ้หน้าคล้ายกันเลยอะ สิ่งที่มันเยอะมากคือมือครับผม มือมันเยอะมาก จะพังตั้งแต่วันแรกไม่ได้นะ ไม่พังไม่พัง <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะใส่หัวนี้ก่อน เพราะว่า เราชอบแบบ นี่ ใส่หัวนี้เข้าไปก่อน ปึ๊บ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเอามือออกมาก่อนนะ แล้ว อ๋อ มือมันต้องจับเป็นคู่ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวมันงง นี้คู่อันนี้ ต่อไปเป็นมือชี้ อันนี้ ลองเอาหัว Skull Panda ไปเสียบแทนไหม เอา secret ของพี่กับพี่พิมพ์มาเสียบได้ปะ แล้วก็อันต่อไป เป็นเลข5นะครับผม คือแบบ หยุดอย่ามาจับ เออ เท่ดีนะ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เขาให้มาคือ ฐานของตัว Lightyear นะครับผม เพราะฉะนั้น เราจะเอา ตัวนี้ใส่ฐานก่อน ใส่ฐาน ฐานกี่ก้อน ฐาน AA หรือว่าอะไร ใส่ไงวะ อ๋อ มันต้องมีอันนี้ก่อน ฟึบ มา นี่นะครับผม ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วค่อยเอานี้ติดตรงไหนว่า เอ้า ติดตรงไหนอะ ใช่บ่นอ พังบ่นอ เฮ้ย ใช่วะ ปึ้ง เข้าให้ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับลอยๆแบบนี้ โอเคตั้งไว้ก่อนนะ เฮ้ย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  ปึ๊บ โอเคตั้งเรียบร้อย ต่อไปนะครับสิ่งที่เขาแถมมาให้เนี่ยก็คือ ตัว ไอพ่นของ Iron Man นะครับผม ต้องแกะตรงนี้ออก นั่นไง เสียบนี้เข้าไป อันนี้คือตอนที่มันออกไปสำรวจแล้วนะครับที่มันใส่ตัวนี้ ก็จะเยอะเข้าไปกว่าเดิม แล้วก็หลังจากนั้นเขาแถมอะไรมาอีก คือให้มาเยอะมากอ่ะคือเล่น ได้ไม่หยุด อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัว Buzz Lightyear นะครับตัวนี้คือเป็นแหวนเอาไว้ใส่เป็นของที่ระลึกนะครับผม แล้วก็ สิ่งนี้คือเจ๋งแต่ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร พาร้านมาโคราชหน่อย มีไหมนะ อยากรู้เหมือนกันครับ <gasps> แบบนี้เลยที่ผมเล่นตอนเด็กอ่ะแล้วก็คิดว่ามันบินได้จริงแล้วมันก็แบบปลิวไปตอนนั่งอยู่บนรถอ่ะ เอ้ยไปไหนแล้ววะอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ โอเคผมไม่รู้อ่ะ แล้วเขาก็จะมี ปืนกับดาบแถมมานะครับผม แต่ว่า ผมชอบ Buzz Lightyear เวอร์ชัน Toy Story มากกว่าก็เลยคิดว่าจะไม่ใส่ เอ้ยแล้วนะมันดึงขึ้นมาได้ไหม อยากให้มันใส่ ที่กัน ที่กันอะ ดึงขึ้นมายังไง มัน ดึงไงวะ แป๊บนึงนะ มันดึงยังไงอ่ะ ผมอยากให้มันใส่ที่ครอบ อะไรเจ ว่า เจมีเปล่ามีตัวนี้เปล่า มันดึงขึ้นมายังไงวะ หรือมันดึงไม่ได้ต้องดึงได้ดิ อ๋อนี่ไงนี่ไง เอาหนึ่งได้แค่นี้เหรอ แบ่งเล่นได้ไหม สำหรับเจได้อยู่แล้ว โอเคผมจะไม่ใส่สิ่งนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนบัสไลท์เยียร์ที่อยู่ในความทรงจำ นี่คงจะเป็นบัสไลท์เยียร์ที่ถูกต้องอะเนาะ โอเคนี่แล้วดึง นี่ควรจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องของบัสไลท์เยียร์ในความทรงจำผมมันควรจะตั้งอยู่แบบนี้ ผมก็จะเอาอันนี้ไว้ บนนี้ และนี่คือท่าที่ผมจะตั้งมันไว้นะครับทุกคน <laughs> ใช่ไหมนะ เอาใหม่ เฮ้ยมันเท่ว่ะ เท่ป่ะ แล้วเราก็จะเอาสิ่งนี้มาวางไว้อย่างงี้ป่ะ หรือไม่เกี่ยว เข้าป่ะไม่เข้าป่ะ โคตรเท่ แล้วผมจะทำไงกับของที่เหลือของมันดีนะ ครับก็เป็นการจบการรีวิวนะครับ สิ่งที่จะรีวิวต่อไปนะครับมี อีกกล่องหนึ่งนะครับผม ซึ่งกล่องนี้ไม่เกี่ยวนะครับคืออันนี้แม่ส่งมาให้ พี่ว่านเหรอจริงป่ะ บัสซบเฮ้ยพี่ <laughs> ถูก หมายถึงใครพี่หมายถึงผมปะบัสซบอะ ต่อไปเป็นการรีวิวจากอุ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเห็นที่อยู่ เป็นการรีวิวจากกล่องที่มาจาก เชียงใหม่นะครับโดยแม่ผมส่งมาเองซึ่งคงส่งอะไรที่มีประโยชน์มาให้นะครับคงไม่ส่งอะไรที่เป็นแบบนี้ อ่ะอายมาเหรอเฮ้ยอ่ะเห็นยัง จริงปะอ่ะมาจริงปะยังไม่เห็นเลยอะ มันดูยังไงอะ ฟึบไม่ใช่ปุ่มนี้ไม่ใช่ ปุ่มนี้ ใช่ปุ่มนี้ปะวะ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นว่ามาถ้ามาจะอวดให้ดู อ่ะมาเหรอ ไม่เห็นนะไหนวะ แต่พี่พิมพ์มาใช่เห็นละ ไปแล้วด้วย คุณแชนเฮ้ยทำไมทุกคนเข้ามาผมไม่เห็นสักคนเลยวะ เห็นแค่โอเคเห็นนะโอโบเข้ามาใหม่ สวัสดีเพื่อน อันต่อไปสิริพรส่งมาให้นะผม ตอนนี้ ผมคงต้องเอากรรไกรอะ โอเค และนี่คือการ unboxing ที่แม่ผมส่งมาให้นะครับ อันดับแรก อะไรวะ อ๋อ มันคือกล้องฟิล์ม ของผมเองที่เอากลับเชียงใหม่แล้ว คิดออกว่าอยากเอามาใช้ก็เลยบอกให้แม่ส่งมาของ Nikkormat นะครับเลนส์อะไร35ป่ะหน้า35เท่ดีนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นกล้องฟิล์มเหมือนกันแต่เป็นกล้องฟิล์ม compact ของ Canon แล้วก็ กล้องฟิล์มอีกอันหนึ่ง ของ Fuji อันนี้คิดว่าคงสลับกันใช้ แต่ว่าเป็นคนชอบถ่ายสีขาวดำอะ ยังไม่ได้ซื้อฟิล์มเลย F กล้องหรือว่าขายดีวะไหนๆก็ไหนๆละ เอาวะ และแม่ก็ส่งผ้าปูที่นอนมาให้สีฟ้าซึ่งไม่ชอบคงไม่ใช้ และคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะครับจาก คุณแม่ผมนะครับก็คือกางเกงตัวใหม่ที่แม่ผมตัดมาให้นะครับผมคือ หลายคนอาจจะรู้แล้วหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า กางเกงหลายๆตัวทุกวันนี้ที่ผมใส่ไม่ใช่ของแบรนด์อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นของแม่ผมเองเป็นของแบรนด์แม่ผมเองเพราะว่าความยาวกางเกง มันไม่ค่อยได้พวกกางเกงทั่วไปที่เราซื้ออะไรเงี้ยมันความยาวมันไม่ได้มันเต๋อตลอดเลยเพราะผมขายาวมากอะไรเงี้ย คือกางเกงผู้ชายเฉลี่ยความยาวแบบสูงสุดจะอยู่ประมาณแบบ42 43เซนอะไรเงี้ยซึ่งของผมต้องใส่46เซนซึ่งมันไม่ค่อยมีขายถ้ามีมันก็คือแบบเอวก็คือแบบ40อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ใส่ไม่ได้ก็เลยตัดเอาดีกว่า กางเกงยาวกว่าอนาคตพี่อีก ซึ่งช่วงนี้อิน หลังๆทุกคนก็จะเห็นว่าผมมาใส่กางเกงที่เป็นขาม้าค่อนข้างบ่อยซึ่งขาม้ามันก็หาซื้อยากอีกก็เลยแบบไปเลือกผ้าแล้วก็ตัดเลยดีกว่าแล้วพอเราเลือกผ้าได้แล้วก็จะรู้แล้วว่ามีประมาณ 5-6 แบบผ้าที่เราชอบสีประมาณนี้เราก็จะโทรบอกแม่ว่าแบบ อยากใส่กางเกงแบบนี้แบบตัดให้หน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นกระบอกดำยาวยืดนะครับผม ซึ่งเราก็บอกได้หมดอะเช่นแบบบางที ผมอยากได้กางเกงแบบสแล็กที่แบบมีจีบตรงกลางก็ตัดมาให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็จะ เลยผมคิดว่าอนาคตเปิดแบรนด์ขายกางเกงกับแม่ดีกว่าแต่ว่าขายไซส์ตัวเองนะ แบบว่าไซส์46ใช่แล้วก็ใส่กับหมวกคาวบอย เฮ้ยลืมซื้อฟิล์มนี่หว่าพรุ่งนี้ใช้ถ่ายทันปะอยากลองถ่ายเล่นดูอะ สั่งฟิล์มดีกว่า ครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยกับการ unbox 2 กล่องนะครับผมก็ สิ่งนี้ proud ที่สุดแต่อย่าให้แม่รู้นะครับอย่าไปแคปลงนะครับว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะมันก็แพงอยู่แล้วก็ ถ้ารู้ผมคงไม่มีเงินใช้แล้วครับ เพราะว่าเขาจะลิบไปเลย ลิบเงินผมไปเลย เพื่อกันเหนียวไม่ให้เงินหมดนะครับ เพราะผมเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ แม่เลยจะต้องแบบมาช่วยดูแลเรื่องเงินเพราะว่า ถ้าผมได้แล้วผมไม่ให้หรือแบบหรือนู่นนี่นั่นอะเงินในเดือนนั้นจะหายไปหมดเลยว่าผมจะเอาไปซื้อของหมดเลยอย่างเช่นสิ่งนี้เป็นต้นนะ เนี่ย จริงๆพี่พิมพ์ก็ไม่ควรรู้นะครับทุกคนเพราะถ้าพี่พิมพ์รู้ก็มีค่าเท่ากันนะครับเพราะเขาก็เป็นแม่ผมอีกคนนึงเหมือนกันก็ แต่เขาเข้ามาดูไงก็ไม่ทันละก็ไม่เป็นไร อันนี้คือหักวะเนี่ย ใช่ปะ เฮ้ยพี่เบนสวัสดีครับพี่ เฮ้ยพี่เบนเห็นยัง ผมซื้อบัสไลเยียมาใหม่เอ้ยมันหักว่ะจริงวะ จริงคุยกับใครวะนี่พี่เบนดูโคตรเท่ แป๊บ ตะกี้มันหักจริงวะ มันเหลือแค่3แล้วอะ ไม่เข้าใจแล้วอะ อ๋อมันใช่มันหักละ เอ้ยพี่มาร์คสวัสดีครับพี่ ไม่เจอกัน ก็นานอยู่นานปะวะเจอกันผ่านๆ โอ้ shit โอเคครับเพิ่งซื้อมาวันแรกก็พังเลยนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้น ผมไม่ควรจะแตะอะไรมันละ ผมควรจะซื้อมาแล้วตั้งมันไว้อย่างเงี้ยตั้งแต่แรกถูกแล้ว ไม่เป็นไรเอากาวมาแปะคือฟังก์ชันมันไม่ได้ครับทุกคนเพราะฟังก์ชันมันคือเปิดปิดอย่างเงี้ยแต่มันหายไปอันนึงแล้วมันหักไปแล้วอะ ก็ กะจะมารีวิวแต่ว่ามันหักไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร ผมหิวข้าวแล้วผมไปกินข้าวดีกว่า ครับก็จบการรีวิว2กล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่สั่งมาเพิ่มเดี๋ยวจะเป็นรายการเออร์วินแกะกล่องนะครับผม แล้วก็ เออร์วินหาวิธีซ่อมนี่ก่อนนะครับแล้วก็ไปกินข้าวแล้วครับขอบคุณทุกคนที่มาดูครับบ๊ายบายอย่าลืมกินข้าวนะครับพรุ่งนี้เจอกัน2งาน นะครับผมพรุ่งนี้3ย่านแล้วก็วัน BKK นะครับไปดูกันด้วยเพราะว่า เวทีแตกต่างกันซะเหลือเกิน รอดูเลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างพรุ่งนี้บ๊ายบาย